สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาวกกอกนะคะ
4 เดือนหายไป4 เดือนนะคะ กลับมาอีกที
น้องเป้นะคะ โอ้คิดถึงจังเลยนะคะเห็นหายไปนาน
แล้วก็สิได้ ลูกสะใภ้พ่อ
ฮะ
เนี่ยจะไปเอาเป็นลูก
อันนี้สิจองเป็นลูกสะใภ้บ่นี่นะ
จองเป็นลูกไผ่
โอ้ยเอาอีหยังเนาะมาหมั่นไว้เนาะ
ค่าดอง3 ล้าน
ฮะ
ฮะ
ค่าดอง3 ล้าน
กินอยู่กับยาเบิดเลยทุกอย่าง
เอ อค่าดอง 3 ล้าน
เสื้อผ้าซักให้
โอเค
ซักให้ย่าเด้
โอ้ย
ถามเนี่ยว่าย่าน้ำมันทำไร ป้าต้อยบอกว่าเห็นสภาพย่าแล้วก็เมื่อย
ครับผม
อ่ะไปเที่ยว
อ๋อไปกับพี่ดำสองคนนะครับ
เราจะไปเที่ยวซอย
นี่เลยนี่เลย
อ๋อนึกว่าไปกับน้องเงียบด้วย
เศรษฐี
เราจะมีไกด์ใช่ไหม
แล้วจะไป
เป้
ค่ะ
เมื่อกี้เป้เดินหนีแม่ไม่บอกแม่สักคำแม่ยังไม่ได้ถึง1
จบแล้ว 8,000 ครับ
แม่
นาทีเลย
พี่เงียบแต่ว่าพี่เงียบก็ต้องไปซ่อมรถตัวเอง
ไปไกด์จ๋าไปไหมนี่นะคะ
ไปไหนคะ
เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านกัน
อ๋ อ
ไปเที่ยวหมู่บ้านเศรษฐีตามกันไป
เป้จะไปเยี่ยมหมู่บ้านเศรษฐีบ่
ครั้งแรกนะคะเนี่ยที่เข้ามาซอย
ซอยเศรษฐี
อ๋อครั้ง
นี้
นะคะเราตามเป้ไป
แรกนะคะ
หาก่อนว่าที่นาก่อน
นะคะ
แสดงว่าตอนที่เป้กลับไปนั้นซอยนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ ยังมีแต่บ้านแต่หนูนา
อ๋อ
มีแต่บ้านของหนูนาเนาะโอ้
บ้านเศรษฐี
เราจะไปแบบทางคนปกติหรือทางทุลักทุเล
อ่าฮะ
ฮะไปทางนี้ก็
เฮ้ยมันต้องแบบ adventure เนี่ยจักหน่อยนะ
นี่ไงนี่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 ไม่ไปทางตรงไปทางตรงทางนี้ไม่สวยไม่น่าเดิน
มาเยี่ยมบ้านค่ะ
เพราะค่ะอยู่ทางโน้นหน่บ้านทางโน้นค่ะ
มันจะได้เห็นครบทุกหลังไง
เอา
แล้วทางนี้ก็เห็นครบทุกหลัง
มีทั้งอันนะ
มันมีแอบซ่อนอยู่ข้างหลังไงมันก็เลยไม่
มีทั้งหมู่บ้าน
อ๋อ ต้องเดินอ้อมมาข้างหลัง
มีหมู่บ้านอภิมหาเศรษฐีแน่แล้วก็
นี่นะคะ
นี่นะคะเราก็ตามไปนะคะ
เศรษฐีใหญ่เศรษฐีน้อยมีเบิร์ด
อยากได้ตัวนี้ไปเลี้ยงอ่ะ
มาดีค่ะมาเที่ยวหมู่บ้านค่ะว่าเป็นอย่างไร
อ๋อ จะมาเยี่ยมหมู่บ้านเศรษฐี
อันนี้บ้านใครทำไม
ค่ะ
ซอยเศรษฐี
ใหญ่โตมโหฬาร
อ๋อจะมาเยี่ยมบ้านซอยอุ้ยเสียงดังนะคะ
อะไรคะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
อ๋อถ้าถือแบบนี้แล้วมันใจนี่ไงแม่ภาพเคลื่อนไหวมันจะพลิ้ว
พี่เต้
มัน
ใช่ค่ะ
มันจะง่าย
โอ้โห มีทุเรียน
อุ้ยสุดเซอร์ไพรส์
โอ้ วันนี้ค่ะ
เขา ให้มา 3วันแล้วแต่ว่าผม
มีทุเรียนเซอร์ไพรส์
โอ้โห
กี่โลอ่ะ
สามวันแต่ว่าผ้มลืมเอามาให้
โอ พี่เน่งเอาทุเรียนมาฝากนะคะ
ผมจะจำลองเด้อ ผมจะลอง
ของแม่จำลอง
ยายจำลอง
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวจะรอ
ของยายจำลองเด้อ
จบข่าวแล้วเจ้า
อ้าว
อย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
<laughs> ขอบคุณค่ะนี่นะคะจากพี่เหน่งนะคะ
ครับ
ให้ไม่ลองแล้ว
เขาฝากมาเขาฝากมาโอ้มี
อ๋อ FC ฝากมานะ
ของจังหวัดไหนคะ
ครับ
คะ
FC ฝากมานะคะ
ไอ้น่าจะภาคใต้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุเรียนหนึ่งลูกนะคะ
ใต้นะครับ
โอ้โหสุดยอด
FC ฝากมาจากภาคใต้ค่ะมาให้แม่จำลองนะคะ
เอาละ
ผ่านพี่เป้
กับพี่เน่ง
เจ้าคือหากินไก่
ค่ะผ่านพี่เป้
อ๋อฝั่งพี่เป้
ใช่ล่ะ
โอ้
สรุปฝั่งพี่เป้หรือฝั่งแม่จำลอง
นี่ ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป้รู้สึกว่าเขาจะมีชื่ออยู่นะ
เสีย จ๋า หนึ่งลูก
อ๋อหนึ่งลูก
มีชื่อนะครับ
นี่ยายจำลองหลักฐาน
อ๋อ เขามีชื่อแปะไว้ด้วยเนาะ
มีชื่อแปะนะคะ
เหรอ
ลุงจิมมี่ก็ได้ลูกหนึ่ง
อ๋
เป้
มีชื่อ
อ
เป้แอบหลงดีใจบ่
ลุงจิมมี่ด้วยนะคะไปดูนี่อยู่หน้าบ้านลุง
โอ้โ
อ๋
ถ้าบ่มีใครบอกเราก็จะไม่ใครหู้เนาะ
ก็มีติดชื่ออยู่นี่คะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนับก่อนว่ามีกล้องกี่กล้องตรงเนี้ย
กินก่อนใช่ไหมหนู
ความลับนะคะนี่
อ๋อแม่จะกินก่อนนะคะ
สุดยอดนะคะ
แล้วดูยังไงครับว่าสุกไม่สุก
นะ กระจักแล้วเนาะ
ถ้าทางจะยังไม่สุกแน่เลย
แต่ผมไม่ดูไม่เป็นเลยนะ
กินได้แล้ว
หอมโอ้มันทางดังเลยเนาะ มันก็หอมเลยเด้ค่ะ
แต่ลองเอาบกอกไปสับเมืองตี
หอมแล้วบ่
โอ้โห
ล่ะ
ดีแตกพอดีเลย
นี่แหละค่ะ
ไหนเราลองเปิดดูก่อนไหมล่ะว่ามันสุกหรือไม่สุก
ค่ะ
เออซับเบิ่งแล้วหูแท้
นี่แหละ
<laughs>
แล้วสมอนลองให้ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเราจะมา
แม่ไม่เอาเด้อแม่ย่าน
ตีตั้งประจำหมู่บ้าน
ย่านเลือดออก
อันนี้คือช่างประจำหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ
พูดแล้วจะไปเห็นมากเลยได้ 4 นาทีบอก
ก็ได้มอบของขวัญให้ช่างพงแล้วนะคะ
วันนี้เราต้องทำให้ลูกบ้านอยู่ดีๆให้ได้ครับเพราะ
แม่
แม่นบ่ค่ะ
ผมลงสมัครผู้ใหญ่บ้านเบอร์2ครับ
อ๋อลงสมัครผู้ใหญ่บ้านเบอร์
บ้านหลังนี้
ค่าแรง
ใหญ่
2 นะคะ
ฟรี
กว่าหมู่แม่นบ่
ค่าแรงฟรีเลยนะครับไม่คิดตังค์เลยนะครับพี่เปี้ยตรงไหนจองเลยนะครับ
บ้านอีกหน่อยมันจะทะลุขึ้นภูเหล็กไฟไหมเนี่ย
นู่นแหละ
งงวะ
ฮะ
ขอ20
นี่นะคะ
โอ้เงินไม่ให้ครับ
ช่างประจำหมู่บ้าน
เงินให้ไม่ได้ครับผิดกฎ
เบิ่งสั่งเชื่อมสั่งเชื่อม
เอ้าก็ลงสมัครเบอร์2ไงต้อง 20
ผิดกฎการเลือกตั้งไงผิดกฎการเลือกตั้งครับ
แล้วถ้าได้เป็นนี้จะเลี้ยงอะไรเนาะ
ช่างเดา
ถ้าได้เป็นแล้วก็แล้วเลยครับไม่มีอะไรเลี้ยงเลยครับ
อ๋อไม่
ช่างเดา
จบครับ
ได้เลี้ยงอะไรเลยบ่
ครับไม่มีอะไรครับ
หนูจะไปฟ้องประหลัด
ถ้าเลี้ยงถ้าได้เป็นแล้วไม่เลี้ยงอะไรต่อเลยครับ
นั้นก็
ถือว่าได้แล้ว
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรอ
พี่อ๋อ นั้นก็กาไม่เป็นค่ะ
กา เงินไม่มากาไม่เป็นว่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
โอ้นี่จะเสร็จแล้วนะคะนี่
อ้าวอะไรกับตันเกิดอะไรขึ้นกับตัน
ช่างกับช่าง ส่วนฝั่งนั้นลงคลิปไปเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอ้โห
ป้าจะเป็นบอบางเนาะ
เอ้า ประตูอยู่มองนี่บ่ประตูน่ะ
ป้าสิ กี่ร้อยล้านคะบ้านหลังนี้
น่าจะประมาณ200,000 ดอลลาร์ครับ
โอ
โอ้สุดยอด้ไปจัดไปของใครคะ
200,000 ดอลลาร์
ของ YouTube ผู้บุกเบิก ผู้บุกเบิก
ของ YouTube ผู้บุกเบิก
สายลุง
สมแล้ว
เนาะ
สมแล้วกับที่เป็นของเพิ่น
ของไอ้กล้องเนี่ยถ่ายผมเยอะของไอ้กล้อง
เพราะว่าเขามาตั้งแต่เริ่มแรก
ทายทำไมกับตัน
ของไอ้กล้องเนี่ยถ่ายผมเยอะ
ทายเพื่อ
ไม่คนพูดไทย
เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็
แม่ผมไม่ได้ไลฟ์
ดูนี่ค่ะมีเชื่อมมาจาก
นี่นะคะประตูนะคะโอ้แม่ดาไม่ได้เข้ามา
ระดับบอก ไม่ได้ไลฟ์ โอ้โหว่าอยู่ว่าถุงมันในหัวนกใส่นี่
2-3 วันนะคะจะเสร็จแล้วนะคะนี่โอ้ประตูอยู่ทางนี้นะคะ
ถ้าไม่ใส่ได้ก็เสีย
อันนี้จะเป็นหน้าต่างนะคะ
มันแดดตรงนั้นมันจะแดด
อ้าว จะมีคนขโมยซะแล้วนะคะทุเรียนนะคะ
หันมาปรับเลยนะพี่เป้
อ๋อฝั่งนี้จะเป็นประตูใหญ่บ่ มาพี่อ๋อ พี่อ๋อประตูบ้านใหญ่อยู่ฝั่งไหน ฝั่งนี้บ่
คิดว่าเราจะพ้นนะ
ประตูบ้านใหญ่อยู่ฝั่งนู้นบ่
ในห้องนอน
ได้ใช่ไหม
นี่ห้องนอน
มีน้ำยาอยู่เนาะ
ว้าสีเสร็จแล้วเนาะ
ช่างคงเก็บข้างบนตรงนู้นให้หน่อยนะ
รูปผู้ใดสวยๆนี่นะฮะ มันสวยๆนี่นะรูปไฟน้อนี่ขอสิ
ผมว่าอุตส่าห์อ่านอุตส่าห์กัน
ฮะ
อุตส่าห์กัน
ผู้สาวเจ้าบอก
อืม
ป๊าดคือสวยแท้บ่าวนกนะคะ มีสาวสวยขนาดนี้นะคะ เอาไว้ดูนะคะนี่ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ นี่นะคะ พี่อ๋อก็จะเป็นทุกอย่างนะคะ เป็นทั้งช่างเป็นทั้ง
เอาด้านนี้ใช่ไหม
เป็นหลายๆอย่างนะคะลำก็ได้นะคะ คุณหมอพูดอะไรก็น่าฟัง นี่คือช่างพงนะคะช่างพงก็จะใส่หน้ากาก นกมาทุกวันบ่นก บ่นกมาช่วยทุกวันบ่
มาว่างไม่มามั่ง
อ๋อ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ที่กกอกนะคะ
โอ้ยลืมดูกล้องเขา นี่คนสวยก็อยู่ตรงนี้
คนสวยมาแล้วนะคะ
แล้วครบหรือยังคะ
ตัวบอกว่ากักตัวอยู่ถ้าออกมารอบหน้าเป็นเผือกออกมาเลย
ค่ะ เอ่อครบแล้วค่ะวันนี้วันแรก
อ๋อ วันนี้วันออกมาวันแรก
ใช่ค่ะ
อยู่แต่ในบ้าน
คะ ใครเนี่ยพี่นะพี่หนูนาสวัสดี
ขึ้นมาค่ะ
อยู่
คิดว่า
สวัสดี
แต่ใน
ใคร
จ้า
บ้านดูตาจะปิดแล้วนะคะ
คนสวย
โอตาไม่ปิดไม่พอนะคะ
สวัสดีค่ะคน
<laughs>
น้ำหนักขึ้นอีกโอ้
สวยนะคะ
น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่
อึดอัด5 โล
ขึ้น5 โล
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหแค่ 14 วัน
แต่ดูแล้วมันไม่เหมือนขึ้นเนาะเพราะว่า
โอ้กระดุมปีหมดเร็วชื่อว่า
ไม่
ไปถอยใหม่ในห้างก็มีอยู่โรบินสันก็มีอยู่
เขา เรียกว่าเล็ก
มันทั้งตู้เลยนะ
เล็กพริกขี้หนูไงดูเนื้อแน่นนะคะเนาะ
ทั้งตู้มาโลมาแม่ก็ได้แม่รอ
ดูเหมือนไม่อ้วนแต่เนื้อแน่นมากน้ำ
ไม่เห็นขึ้นเลยก็สวยเหมือนเดิม
ไม่คือหนูเป็นคือหนู
หนักขึ้น
สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แต่ก่อนหนูชอบออกกำลังกายไง
อ๋อ
เวลาเราเนี่ยมันจะแบบมัน
สวัสดีค่ะ
เนื้อไม่เหลวเป็นคนเนื้อไม่เหลวจะเป็นคนเนื้อแข็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มันก็เลยแบบ ค่ะ
มีแต่คน
สวัสดีค่ะ